สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ยายน้องพาเพื่อนๆ มาส่องเบิ่งทางวัดทางวาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูเพื่อนๆ จ๋า เช้านี้ เบิ่งน้ำหมอก หมอกเด้อค่ะ หมอก หมอกถือก้อนเมฆ ก้อนเมฆ ก้อนขี้ฝ้า <laughs> ค่ะ มืดไปเบิดจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เบิ่งดูมืด <laughs> ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็มาวัดค่ะ มาวัด มาจังหันค่ะ พอมาแล้ว หลังจากที่จังหันแล้วนะคะ ยายน้องก็เลยลงมา ก็เดินลงมา มาเบิ่งประตูโขงนี่จ้ะ ว่าเพิ่นใกล้สิแล้วไป เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็เลยย่างลงมาเบิ่งนะคะ เพื่อนๆ จ๋า พอย่างมาแล้ว หมอกไหมคะ สายๆ เนี่ยมีหมอก ตอนที่เฮาจังหัน พระเพิ่นฉันจังหันอยู่น่ะ แต่บ่ทันได้มีหมอกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เมี้ยนพาข้าว เมี้ยนพาข้าวพาน้ำแล้ว ยายน้องก็เลยย่างลงมา ย่างลงมาว่าสิย่างมาเบิ่งประตูนี่ล่ะ หมอกอ่ะ มันไหลมาเลยแม่ค่ะ มันไหล ไหลมา ผ่านหัวเฮามา เอ้า น้ำหมอกตั๊วนี่ค่ะ น้ำหมอกหรือแม่นก้อนขี้ฝ้าติ ยายน้องเข้าใจว่าเป็นขี้ฝ้า <laughs> เข้าใจว่าขี้ฝ้า ตาย ตาย เป็นนางฟ้าแล้ว ได้อยู่เทิงขี้ฝ้าเลย <laughs> ยายน้องก็คิดว่า โอ้ย นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าเป็นนางฟ้า มันอยู่เทิงขี้ฝ้าเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า นั่นล่ะ ขี้ฝ้ามืด มืดฟ้ามัวดินมาแหม เป็นน้ำหมอกมืดมาค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ยายน้องก็เลยส่องไอ้น้ำหมอกนี่แหละค่ะ ให้เพื่อนๆ มาเบิ่งนะคะ เพื่อนๆ จ๋า มืดไปเบิดค่ะ มืด มืดอ้อมตัวเฮาไปเลย รู้สึกว่าหมอกหนา หนาอีหลีค่ะเพื่อนๆ นี่ <laughs> ยายน้องไม่เห็น เห็นแล้วก็เลยส่องให้เบิ่งค่ะ เบิ่งดู นี่อยู่บริเวณวัด เพราะว่ายายน้องบ่ทันได้กลับบ้านค่ะ มาวัด ยังบ่ทันกลับบ้าน ก็คือลงมาเบิ่งไอ้ประตูโขงน่ะค่ะ ลงมาเบิ่งประตูโขง ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว มันทันใกล้ความจริงหรือบ่ นั่นล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ยายน้องก็เลยย่างลงมาเถาะ ย่างลงมาแล้ว ก็เลยมาเห็นน้ำหมอกนี่ค่ะ มาเห็นหมอกนี่แหละค่ะ หมอกมืด มืดมาเลยแหม มันไหล มันลอยมาเลยจ้า มันไหลมาลอยมา บัดนี้ ไอ้ยายน้องก็เลยส่อง ส่อง ส่องหมอกนี่ค่ะ โอ้ย ส่องหมอกไปสู่เพื่อนๆ เบิ่งกันนะค่ะ ยายน้องก็เลยส่อง ส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ เป็นจั่งใดคะเพื่อนๆ เห็นหมอกแล้วนะคะ สายแล้วเด้อนะคะ สายแล้ว เพราะว่าพระเพิ่นฉันจังหันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยายน้องพาเพื่อนๆ ส่อง ส่องเบิ่งหมอกนะคะ หมอก หมอกหนา เพราะว่ามันมีฝนตั้งแต่กลางคืนพุ้นล่ะค่ะ มันมีฝนแต่กลางคืนนี่ก็เลยเป็นละออง เป็นละอองของฝนหรือละอองของหมอกนะคะ เพราะมันจะเป็นไอ้ละออง คือละอองน้ำนะคะ จ้ะ มันจะไอ้ผ่านตัวเฮามามันเถาะจ้ะ มันก็ผ่านตัวของเฮาน่ะค่ะ มันแบบว่ามันกระทบผิว กระทบผิวเฮาน่ะค่ะ กระทบนำผิวหน้าผิวตาเฮาเนี่ยจ้ะ มันมีความชุ่ม ชุ่ม มันเป็นชุ่ม เป็นชุ่มๆ เป็นคือยังละอองน้ำเนี่ยค่ะ ละอองน้ำที่มันฝอยๆ น้อยๆ นะคะเพื่อนๆ จ๋า นั่นแหละลักษณะของหมอกอันนี้มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ว่ามันก็สิหมอกแฮงเติบเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ จ๋า จนว่ายายน้องเห็นแล้วก็เลยส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ เลยภาพเลยค่ะ นี่ค่ะคือ หมอกอยู่ที่บริเวณวัดค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ได้ เพิ่นกับพวกแม่ออกแม่ต้นเพิ่นก็กลับบ้านหมดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เพราะมันก็สายแล้วจั่งใดล่ะค่ะ สาย เนี่ย ขี้ตะเว็น ขี้ตะเว็นขึ้น ไอ้ดวงอาทิตย์หรือตะเว็นนะคะเนี่ย มันจะเป็นนวลๆ เป็นนวลๆ ไปเลย มันบ่เห็นดวงอาทิตย์ค่ะ มันนวล เพราะว่าหมอกมันหนา นี่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า ซึ่งในช่วงระยะนี้ก็จะมักจะเห็นหมอก มักจะเห็นหมอกถึงแม้ว่ามันจะสาย หรือมันจะเที่ยงจะค่ำจั่งซี้ค่ะ มันก็จะมีหมอกจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเราอยู่เทิงหลังเขาค่ะเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า หมอก อันนี้ล่ะที่ยายน้องว่าอากาศเทิงหลังเขาเทิงบ้านยายน้องมันเป็นอากาศที่สดชื่นอีหลีค่ะเพื่อนๆ เป็นอากาศที่สดชื่น ที่น่ามาสัมผัสค่ะ น่ามาสัมผัสจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า มาเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ผู้ใดอยากมาเห็นบรรยากาศ ซึ่งแต่เก่าก่อนเฮาถ่ายหมอกถ่ายหยังซี้ มันจะอยู่ไกลโตเนาะค่ะเนาะ เฮาจะมองไปจั่งซี้ มันจะไปเห็นหมอกอยู่บนเขาเนาะค่ะเนาะ อยู่บนเขาค่ะ มันจะเป็นหมอก เป็นหมอกที่มันบังเทือกเขา หรือมันจะอยู่ในหุบเขานำหยังเนาะค่ะเนาะ ไอ้ที่ยายน้องเคยเห็นที่เพิ่นถ่ายมาให้เฮาเบิ่งนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าที่ยายน้องมาเห็นตรงนี้ก็คือ ยายน้องอยู่ในท่ามกลางของหมอกตัวนั้นค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> อยู่ท่ามกลางของหมอก เพราะมันอยู่กับตัวเฮาเลยแหมค่ะ มันบ่ได้อยู่ไกลตัวเฮาเลย ต่อหมอกอันนี้ค่ะ มันอยู่กับตัวเฮา มันบ่แม่นว่ายายน้องส่องกล้องไป ไปเห็นอยู่ไกลๆเด้อค่ะ อันนี้มันคือมันอยู่กับตัวเฮาเองค่ะเพื่อนๆจ๋า เฮาได้สัมผัส ได้สัมผัส ได้แตะต้อง ได้แตะต้องด้วยตัวของเฮาเอง ได้สัมผัสเองค่ะเพื่อนๆจ๋า มาเด้อเพื่อนๆจ๋า ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยว อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ นำบ้านยายน้องเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ <laughs> ค่ะ <laughs> ตั้งแต่ยายน้องเห็นดู๋ๆ ยายน้องเห็นบัดใดก็ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเด้อค่ะ เห็นหมอกจั่งซี้ค่ะ เห็นหมอกหนาๆแบบนี้ ยายน้องก็ตื่นตาตื่นใจเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า บ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ เห็นแต่ละเทื่อ <laughs> จ้า นี่ขณะนี้อยู่บริเวณวัดนะคะ ก็ชาวบ้านที่เพิ่นมาจังหันนำกันน่ะ เพิ่นกลับบ้านเบิดแล้วค่ะ เพิ่นกลับบ้าน ผู้ใดก็กลับบ้านเบิดแล้วค่ะ คือมันสายแล้วจั่งใดค่ะ ค่ะ ที่ยายน้องส่องอยู่นี่ก็เวลาก็เกือบถึง 2 โมงแล้วค่ะ เกือบถึง 2 โมงแล้วที่ยายน้องส่องอยู่นี่ค่ะ เกือบถึง 2 โมงแล้วค่ะ มันสายถึงขนาดนั้นล่ะค่ะ <laughs> ยายน้องเห็นแล้วก็เลยบ่กลับค่ะ บ่กลับ ก็เลยขอถ่ายนำพระอาจารย์เพิ่นนะคะ พระอาจารย์เดี๋ยวก็ถ่ายหมอกก่อนเด้อ เพิ่นก็ เอ้ย ถ่ายโลด ถ่ายโลด เบิ่งเด้อ เบิ่งหมอกแล้วว่าซั่นค่ะ ผู้ใดเพิ่นเห็นก็ออนซอนค่ะ ออนซอนหมอกเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ้า จ้า ชมบรรยากาศ ชมหมอกไปนำกันนะคะเพื่อนๆ จ้า นี่ค่ะ คือศาลา ศาลาวัดค่ะ ศาลาวัดบ้านหนองผีพวน บ้านยายน้องนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งองค์พระนี่ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จ สร้างเสร็จได้ ก็สิเข้าปีที่ 2 เนี่ยค่ะ เข้าปีที่ 2 สำหรับองค์พระนี่นะคะ เป็นความสงบที่ร่มเย็นอีหลีค่ะ นี่ล่ะบริเวณวัด ก็คือชาวบ้านเพิ่นกลับบ้านเบิดแล้วจั่งใดล่ะค่ะ ก็จะเหลืออยู่ตั้งแต่แค่ยายน้องกับไอ้พระอาจารย์เพิ่น เพิ่นก็ย่างอยู่ทางหลังพุ้นล่ะค่ะ อยู่หลัง <laughs> ซึ่งยายน้องก็บ่ส่องกล้องหาเพิ่นนะคะเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ทำการทำงานของเพิ่นค่ะ ค่ะ พระอาจารย์ก็ พระคุณเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดทำงานทำการของเพิ่นนะคะเนาะ เพิ่นมีอันใดเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็เก็บใบไม้เก็บหยังของเพิ่นไปนั่นล่ะครับ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ยายน้องก็ได้ส่ององค์พระให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ ก็สาธุนะคะเด้อ สาธุค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ได้ร่วมสร้างนำเพิ่นก็ค่ะ ก็สาธุบุญนำยายน้องเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็พาสร้างพาแปลงนะคะ ค่ะ สำหรับพระอาจารย์เพิ่นผู้นี้เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงอีหลีค่ะ ตั้งแต่เป็นวัดมาลาวก็มาบูรณะ จนวัดวาฮุ่งเฮือง ฮุ่งเฮืองใสเหลื่อมไปละค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ซึ่งพอดีกับยายน้องก็ได้มาเจอบรรยากาศคือหมอกนี่แหละค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆเฮาเบิ่งหมอกนะคะ พาเพื่อนๆเฮาเบิ่งน้ำหมอก ว่าน้ำหมอก ว่าหมอกนี่มันสิอยู่ได้โดนปานใดค่ะ อยู่ แต่ยายน้องก็อยากส่องเบิ่งโดนๆ ให้เพื่อนๆ พาเพื่อนๆเบิ่ง แต่มันก็สายอยู่ได้ล่ะค่ะ มันสาย ยายน้องก็จะต้องกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆ มันก็สายแล้ว ก็อยากรอเบิ่งคือกันล่ะค่ะว่าหมอก เพราะว่าอยู่บ้านยายน้องก็มีคือกันค่ะ แต่ว่ามันหั้น ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ มันได้ส่องตรงนี้แล้ว ก็เลยอยู่ส่องตรงนี้ให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งค่ะ เพราะว่ามันคลุมไปเบิดนะคะ ถ้าเป็นหมอกแบบนี้นี่ ไอ้ชาวบ้านเฮาที่อยู่ไอ้ข้างล่างเขานะคะ เพิ่นสิมองมา เพิ่นจะบ่เห็นเขาเลยเด้อค่ะ เป็นแบบนี้เพิ่นจะบ่เห็นเลย เพิ่นจะมองบ่เห็นเขาลูกนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันหมอกมันหนาอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋า หมอกหนา หนาคัก <laughs> ส่องน้ำหมอก มาเบิ่งหมอกเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ออนซอนค่ะ ออนซอน เห็นหมอกแล้ว ค่ะ นะคะ ต้นไฮใหญ่ค่ะ ต้นไฮใหญ่ อยู่กลางเดิ่นวัดเฮาล่ะค่ะ ต้นไฮใหญ่นะคะ ค่ะ ที่ยายน้องเคยส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งล่ะค่ะ ต้นไฮต้นนี้ค่ะ ถึงยามเพิ่นเป็นหมาก เพิ่นก็จะเป็นหมากไฮ หมากไฮนะคะ หมากไฮ หมากโพ โพไฮค่ะ โพไฮที่เพิ่นว่าล่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งใบเพิ่นก็เป็นใบไฮนะคะ ใบไฮมันจะคล้ายๆกับใบโพธิ์นะคะ ใบไฮจ้ะ แต่ว่าใบเพิ่นจะบ่ใหญ่คือใบโพธิ์ค่ะ <laughs> เพิ่นเป็นหมากไฮ แล้วก็หมากไฮนี่ นกหนูปูปีกเพิ่นก็จะมากินได้ เวลาเพิ่นสุกนะคะ เพิ่นจะมาเก็บกิน พวกนก จ้ะ ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆจ๋า <laughs> ส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ ก่อนที่ยายน้องสิกลับบ้านค่ะ <laughs> เพราะมันก็สายแล้ว ก็สาย ยายน้องก็ต้องกลับ พวกแม่ออกแม่ตนเพิ่นก็กลับบ้านเบิดแล้วค่ะ เพิ่นกลับเบิดแล้ว เหลือแต่ยายน้องก็ส่องหมอกอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ป๊าด มันก็คักอีหลีเด้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า หมอกแหม เห็นแล้วก็อดตื่นตาตื่นใจบ่ได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มันคือเมืองในหมอกอีหลีค่ะ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นเมืองในหมอกเนาะ <laughs> เป็นเมืองในหมอก เมืองในหมอกแท้ๆ ล่ะ <laughs> ค่ะ ซึ่งแต่ก็คำที่คำโบราณเพิ่นพาว่าเมืองในหมอกแหละเนาะค่ะเนาะ นี่คือ นี่ค่ะ เห็นในเดี๋ยวนี้ ในขณะนี้แหละค่ะเพื่อนๆ จ๋า เมืองในหมอก มาเด้อเพื่อนๆ จ๋า ผู้ใดอยากมาสัมผัสหมอกนำยายน้องก็ได้ <laughs> จ้ะ จ้า บัดนี้ก็ นี่เป็นคนละมื้อกันเด้อค่ะเด้อ คนละมื้อกันค่ะ อันนี้นี่ยายน้องสิมาถ่ายทำนี่ช่วงนี้นี่ คนละมื้อค่ะ คนละมื้อค่ะเพื่อนๆ จ๋า หมอกมื้อนี้หนา หนานี่ ในขณะที่ เวลาที่ยายน้องมาถ่ายทำนี่เด้อค่ะเด้อ บ่ายโมงค่ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> บ่ายโมง หรือเนี่ย เพราะว่ายายน้องมาถ่ายทำตัวนี้คือประตูโขง ประตูโขงที่เพิ่นสร้าง เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือตั้งแต่ช่างเพิ่นก็มาเก็บพวกเก็บสีเก็บหยังค่ะ เก็บสีเก็บหยังข้างบนค่ะ เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนที่นั่นที่ยายน้องถ่ายไปคือประตูโขงยังบ่ทันเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ จ๋า ซึ่งเพิ่นก็ได้ไอ้องค์ไอ้ยักษ์ค่ะ ยักษ์สองตนค่ะ เพิ่นก็เอามาตั้งประดิษฐานไว้ตรงฐานของเสาประตูโขงค่ะเพื่อนๆ จ๋า เพิ่นว่ายายน้องลบมาขึ้นมา แล่นมา ว่าสิมาเบิ่งไอ้ดอกไม้ที่ยายน้องปลูกน่ะค่ะ ที่ยายน้องมาร่วมกันปลูก กับอัน ไอ้ ผอ.เพิ่นน่ะค่ะ กับ ผอ. ที่เพิ่นเกษียณแล้ว แล้วก็มาร่วมกันปลูกดอกไม้นั่นค่ะ วันนี้ไอ้ยายน้องก็เลยแล่นมาเบิ่งดอกไม้ว่ามันเป็นจั่งใด มาเบิ่ง บัดนี้หมอกน่ะค่ะ จักว่ามาจั่งใดก็ตึ๊บมาหนาตึ๊บเลยแหม มันหนาตึ๊บเลย ยายน้องก็เลยต้องอยู่บัดนี้ เลยอยู่ถ่ายทำหมอกให้เพื่อนๆ มาเบิ่งค่ะ หนาตึ๊บเลยหมอก จั่งใดมากอดกระดอกกระเดี้ย เบิ่งดู หนากว่ามื้อนั้นอีกเด้อค่ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ซึ่งประตูโขงนี่เพิ่น มันห่างกันหลายมื้อเลยเด้อค่ะ ที่ยายน้องมาถ่ายทำให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ เพราะว่ายายน้องมาเบิ่งประตูว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่ามื้อนั้นยายน้องว่าสิไปรับยักษ์ที่เพิ่นเอามาลง ยายน้องเลยบ่ท่านะคะ ว่ามันโดน จักว่าเพิ่นสิมาฮอดตอนใด ค่ะ นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ยายน้องก็เลยไปเบิ่ง แล้วพอไปเบิ่งบัดนี้เห็นหมอก โอ้ย เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งดู เบิ่งน้ำหมอกดูค่ะ ซึ่งหมอกอันนี้ยายน้องก็เอิ้นขี้ฝ้าเด้อค่ะเด้อ ยายน้องเอิ้นขี้ฝ้า ขี้ฝ้าหะภู เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ขี้ฝ้ามันหะภู เพิ่นเอิ้น ยามเฮาแต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เหลียวไปทางภูทางผาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เหลียวไปน้ำหมอก หมอกน่ะมันจะบดบังภูเนาะค่ะ บดบังภู บดบังภู มืดตึ๊บ เหลียวบ่เห็นภูเด้ ก็ถามแม่เนาะค่ะเนาะ แต่กี้ สมัยแต่กี้เนาะ ถามแม่ แม่ แม่ แม่เอ้ย แม่ มันแม่นอีหยัง มันคือเพิ่นมืดคักมืดแน่แท้ แม่ก็เลยบอกว่า นั่นล่ะลูก หมอก หมอกมันบังภู มันบังภู เฮาบ่เห็น ว่าซั่นว่า แม่ลาวก็บอกเนาะค่ะ เฮาเป็นเด็กน้อยค่ะ แม่ลาวก็บอก ลาวก็เว้าก็กล่าวให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่า หลังจากที่มันมีฝนมีหยังซี้ มันก็สิเป็นละอองเนาะ แม่ลาวอธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นเด็กน้อยยายน้องจำได้ต่อ ค่ะ คือเฮาถามอิหยังซี้ เพิ่นสิเว้าให้เฮาฟังเด้ แม่ว่าถ้าเฮาอยากรู้อิหยังค่ะ ยายน้องยังเป็นเด็กน้อย มักสอเพิ่นเด้ สอผู้เฒ่า <laughs> สอแม่ว่าซั่นเถาะ สอว่า แม่ก็อธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะ นะ เพิ่นก็ ลาวก็เลยว่ามันเป็นหมอกเป็นควัน มันสิเป็นคือควันเนาะ ซั่นน่ะ แม่ลาวว่าเนาะ มันก็บังภูจั่งซี้ล่ะ พู้นล่ะ บัดแดดจ้าๆ มาคักๆ พู้นมันจั่งค่อยสิหาย แม่เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายน้องก็จำความแม่เว้า บัดนี้ก็เลยเว้ากับแม่อยู่ว่า หมอกกับขี้ฝ้านี่มันแม่นอันเดียวกันบ่แม่ ก็ถามแม่เนาะ มันแม่นอันเดียวกันบ่แม่ หมอกกับขี้ฝ้าเนี่ย เฮาเหลียวไปมันคือขี้ฝ้าแท้แม่ มันคือขี้ฝ้าแท้ มันบังภูอยู่นั่นแม่ ซั่น แม่ก็เลยว่า มันก็คือกันล่ะล่ะ เฮาก็เอิ้นขี้ฝ้าหรือเอิ้นหมอกน่ะแม่ แม่ลาวก็เลยว่าจั่งซี้จ้า แม่ก็เลยเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็ยายน้องก็ฟังแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเป็นเด็กน้อย อยากสอผู้ใหญ่ก็สอผู้ใหญ่ สอผู้เฒ่าเพิ่นนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ เพิ่นไปถามเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็เว้าให้ฟัง แม่ยายน้องนี่ ลาวสิบ่ขี้คร้านเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เฮาฟังเลยค่ะ ว่าตั้งแต่ลูกเต้าถามแต่แม่ยายน้องมันต่อ ลาวบ่ค้าน ลาวเว้าให้ฟังเบิดค่ะ <laughs> ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า โอ้ย น้ำหมอกมันหนา หนาค่ะคุณยายน้องว่ามันหนากว่ามื้อนั้นแหมค่ะเพื่อนๆ น้องว่ามันหนากว่ามื้อนั้นอีหลีแม่นบ่ค่ะ มันเป็นหมอกสองมื้อเลยค่ะ ที่ยายน้องถ่ายมาให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งเนี่ย แต่ว่าเป็นบริเวณเดียวกันค่ะ เป็นบริเวณเดียวกัน ที่ยายน้องถ่ายทำให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ เป็นบริเวณเดียวกัน เพราะว่าอยู่หน้าประตูโขง พอยายน้องมาเบิ่งประตูโขงค่ะ ว่าเพิ่นสร้างเพิ่นน่ะเฮ็ด ความสำเร็จของเพิ่นน่ะฮอดไสแล้วจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า นี่ค่ะ ยายน้องมาส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งเนี่ย ก็คือบริเวณเก่าค่ะ บริเวณเก่าล่ะค่ะ บริเวณเก่าที่หมอกมื้อนั่นล่ะ มื้อที่ยายน้องมาจังหันนั่นล่ะค่ะ ค่ะ มื้อนี้บัดตกตอนบ่ายมายายน้องก็เลยออกมาเห็นมีหมอกแล้วก็เลยสงสัย เอ๊ะ ไปเบิ่ง ก็เทิงอยากมาเบิ่งประตูโขงนำ มาเบิ่งต้นดอกไม้ที่เฮาปลูกไว้นำค่ะ ค่ะ ซึ่งก็มาเห็นหมอกแล้วตื่นเต้นจนว่าลืมฮอดตอนสิไปถ่ายดอกไม้ <laughs> มันตื่นเต้นนะแม่เพื่อนๆ จ๋า ลืมคักลืมแน่ เอ้า ขนาดเห็นดูๆ นี่ยายน้องก็ยังตื่นเต้นเลยค่ะ เห็นหมอกนะ โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนนะคะเพื่อนๆ อ่อนซ้อนหมอก มืด มืดค่ะเพื่อนๆ จ๋า มืดคัก เป็นบริเวณเก่าล่ะค่ะ ที่ยายน้องถ่ายให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งน่ะ เป็นบริเวณเก่า แต่ว่าหมอกมันมีความรู้สึกว่ามันหนากว่าเก่าอะ เบิ่งดู จนให้ว่า มันมืด มันขาวไปเบิดเลยแม่ค่ะ มันแบบวิสัยทัศน์ในการมองของเฮานี่ มันมองได้ส่ำนั้นค่ะ มันมองบ่ได้อีกต่อไป คือมันมืดเบิดนะคะเพื่อนๆ จ๋า ก็ซึ่งยายน้องมาถ่ายทำก็อันเก่าเด้อค่ะ หม่องเก่า มันก็เลยเป็นภาพเก่าๆ แต่ว่าหมอกมันหนา หนากว่ามื้อนั้นหลายค่ะ มื้อนั้น นี่ค่ะ ยายน้องส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ บริเวณนี่ค่ะ คือที่พักสงฆ์แล้วค่ะ ที่พักสงฆ์ที่เพิ่น นี่กับไอ้เมรุนะคะ ที่พักสงฆ์หรือที่พักญาติที่เพิ่นเอิ้นน่ะค่ะ ที่พักญาติเพิ่นเอิ้นเนาะ อ๋อ ยายน้องเอิ้นบ่ถืก ที่พักญาติจ้ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวยายน้องส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ ว่าทางถนนเฮานี่มันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นจั่งใด รถแล่นมา รถแล่นมา รถคันใดมาก็ไต้ไฟเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอ้ย ออนซอน ออนซอนหมอก เพราะมันจะติดถนนค่ะ ไอ้โตประตูโขงด้านนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีช่างเพิ่นขึ้นไปเก็บสีอยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวก็เพิ่นก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นช่างเก็บสีเก็บหยังแล้วก็จะรออย่างเดียว ก็คือรอพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ที่จะเอาขึ้นมาประดิษฐานอยู่เทิงยอดของประตูโขงนี่ค่ะเพื่อนๆ จ้า ค่ะ เพื่อนๆ จ้า ซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะเพื่อนๆ ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้แก่ยายน้องนะคะ บ่ว่าจะมาหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะคะ ยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ้า ค่ะ ที่มาให้กำลังใจแก่ยายน้องนะคะ ค่ะ ซึ่งก็เป็นกำลังใจที่ยายน้องจะได้หาถ่ายทำสิ่งที่ดีๆ มามอบแก่อ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆ เฮานะคะ ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อเพื่อนๆ จ้า จ้า ซึ่งเมื่อถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็ขอขอบคุณ